เอาทำเร็วๆหน่อย อย่าอู้งาน เออ อ้างแต่ว่าเจ้าของ เอฟ ซี หลาย เร็วๆเร็วๆบ่ต้องมาเบิ่ง นี่อย่าให้โหอย่าให้โห ปะจับปะจับเจ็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 บ มันเร็วกว่านี้นะแม่ ยามใดมันสิแล้วมันค่ำนี่เนี่ยเห็นอยู่บ่นี่ โหน่ะ ขี่ตะเวนโหน่ะ
แต่ตัดกับเมื่อยบ่แห้งแล้วเด้อ
อย่าเถียงอย่าเถียง
ว้าย
ออกโทรทัศน์เด้อนี่เด้ออย่าอย่า เอฟ ซี หลาย เอฟ ซี หลาย ยามนั้นล่ะสร้างภาพ เออ มันหูนะแม่ไผเป็นไผ ย่างเร็วๆนั่นเป็นหยังเดี๋ยวนี้ยามใดมันสิฮอดนั่น ฮิ ติ๊ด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  หุบเอาเท่านั้นหลายๆทำนั่นมันยามใดมันสิแล้วนั่นเร็วๆอย่าหันมาเบิ่งเสียเวลาไป ครึ่งชั่วยามแล้วนี่ไป
ให้หายใจแน่
บ่ต้องบ่ต้องบาดลังแล้วเนี่ยคือจนบ่ได้หันใจหันคอ
น้ำมันสิเบิดอยู่บ่เด้ บ่เบิดได้นี่เนาะ
บ่เบิดก็ต้องเอาให้มันเบิดติ ต้องเอาให้มันเบิด
เดี๋ยวสิปอปองปองกัน
ปองปองแปงแปงหยัง
มันบ่เบิดผู้ไหนยังตั้งหลาย
บ่เบิดก็ต้องเฮ็ดให้มันเบิด สิไล่ปานนั้นบ่คนนั่นมีเท่านั้นบ่ความสามารถนั่น ซาเล้งคันบักใหญ่หนึ่ง